หนูอิงทราบหรือเปล่าคุณพ่อบอกหรือยังนะลองถามคุณพ่อดูนะบอกหรือยังครับนะแล้วก็เวลาจะทำอะไรต่างๆเนี่ยประกาศเลยแก้ไขหนี้จะซื้อหนี้เอาเงินที่ไหนมาซื้อครับ หนี้สินที่แม่งเสียเนี่ยสี่แสนห้าแสนล้านนะครับเอาเงินที่ไหนครับนะแค่แก้ไขน้ำท่วมนี่แม่งไม่รู้จะมีหรือเปล่างบกลางเหลืออยู่กี่หมื่นล้านครับนะครับจะทำนู่นทำนี่จะทำแรนบิดจะทำอะไรเนี่ยจะจะยึดคืนรถไฟฟ้าเอาเงินที่ไหนครับโครงการจะสร้างสนามบินจะ เขาวิจารณ์นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งว่าเป็นคุณหนู เป็นลูกเจ้าสัวไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเป็นนายกได้เพราะพ่อ เราก็ต้องเอามาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้อะไรเพื่อให้คุณหนูอิง นะได้รู้ว่าประชาชนเขามองว่าคุณไม่มีความรู้ความสามารถไม่มีทักษะไม่มี ประสบการณ์ไม่มีภาวะผู้นำ คุณหนูก็ต้องฟังเสียงประชาชนส่วนใหญ่เขาเขามองแบบนั้นคุณลองไปอ่านคอมเมนต์ดู ถ้าฟังด้วยใจเป็นธรรมในเมื่อประชาชนเขามองว่าคุณไม่มีความรู้หรอก จะทำอะไรก็ต้องถามพ่อ นะเอ่อจะลงพื้นที่ก็ถามพ่อโครงการต่างๆก็ถามพ่อดังนั้นคุณหนูอิงเป็นนายกคุณหนู เป็นลูกเศรษฐี เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ นะครับไม่ได้เรื่องหรอก หน้าที่ของคุณหนูคืออะไรก็ต้องทำให้ประชาชนเห็นว่า เราสามารถเป็นผู้นำเขาได้ และที่สำคัญเป็นผู้นำกูด้วยเพราะกูก็เป็นประชาชน นายกแม่งไม่ได้เรื่องกูก็ชิบหายกิจการก็ชิบหายทุกสิ่งทุกอย่างก็ชิบหายหมดเพราะฉะนั้น นายกก็ต้องฟังเสียงกูและก็ต้องฟังเสียงประชาชนคอมเมนต์และที่เอามาวิพากษ์วิจารณ์มาพูดทุกวันเนี้ย กูก็ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงกับประชาชนเพราะสื่อมวลชน บางช่องแม่งก็ไม่กล้า ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพราะอะไรสปอนเซอร์แม่งก็ไม่เข้าสปอนเซอร์ไม่เข้าคือสปอนเซอร์ฝ่ายรัฐบาลไม่เข้า อย่างรายการคุณดนัยเงี้ยสปอนสปอนเซอร์ ฝ่ายรัฐบาลเข้าหรือเปล่าล่ะแต่ถ้าเกิดว่าด่าลุงป้อมหนักๆสปอนเซอร์รัฐบาลอาจจะเข้าก็ได้นะ <laughs> แซวเล่นนะแซวพี่ดนัยนะ คือสปอนเซอร์ก็เช่นอะไร นะอของรัฐบาลก็มีอะไรธนาคารต่างๆบริษัทน้ำมันบริษัทพลังงานบริษัทเกี่ยวกับท่าอากาศยานอะไรต่างมันจะเข้าก็ลองดูนะครับว่ารายการคุณดนัยเนี่ยสปอนเซอร์ฝ่ายรัฐบาลจันทร์ส่องหล้าจะเข้าหรือเปล่า ถ้าสปอนเซอร์ฝ่ายรัฐบาลจันทร์ส่องหล้าเข้าก็แสดงว่าอะไร นะตรงใจนายก จันทร์ส่องหล้า นะเพราะฉะตะฉะลุงป้อมซะยับเลยปล่อยคลิปไม่หยุดก็แสดงว่าอะไรสปอนเซอร์รัฐบาลเข้า คือมันดูกันไม่ยากผมอยู่กับวงการสื่อและวงการอินฟลูเอนเซอร์มานานผมอายุหกสิบเอ็ดแล้ว นะครับนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาไม่ไว้วางใจในตัวคุณหนูอิงคุณหนูอิงก็ต้องเป็นไงแสดงที่ครับ อย่าโกรธครับ นะอย่าไปพูดในสภาว่าฝ่ายค้านคือฝ่ายแค้นอย่าครับ ไม่มีใครเขาแค้นเธอหรอก นะไม่มีใครหรอก นะครับเขาเป็นฝ่ายค้านเขาต้องทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานเขาเห็นว่าไปยืนอ่านเหมือนอ่านอ่านอ่านอาขยาน นะครับขนาดนางแบกจะบอกเลยดูการอ่านเหมือนอ่านอาขยานเหมือนเด็กเด็กท่องอาขยานอะไรอ่ะ นะเหมือนเด็กไปท่องหนังสือ เราก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสคริปต์เขาก็บอกว่าเนี่ยคุณสามารถแสดงความคิดเห็นชี้นำประเทศโดยไม่ต้องมีสคริปต์ได้ไหมคุณต้องทำให้ดู คุณอย่าไปโกรธเขา นะอย่าไปเหน็บแนมเขาว่าเออเขาเขาเขาโกรธแค้น ที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล นะครับอย่านะครับ การไปแซะคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองเป็นผู้นำประเทศฝ่ายค้านเนี่ยเขามีหน้าที่ตรวจสอบเขาไม่มีทางไปเชียร์คุณหรอกครับคุณหนู คุณไปอ่านรัฐธรรมนูญนะฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานไม่ใช่ไปยกมือให้คุณหนู เข้าใจไหมจ๊ะ เราต้องมีฝ่ายค้านเพื่อถ่วงดุลตรวจสอบนะครับตำหนิติเตียนเขาไม่มีทางเห็นด้วยกับรัฐบาลหรอกอย่างนั้นก็ไปร่วมรัฐบาลซะเลยดิเหมือนประชาธิปัตย์เนี่ย นะส่วนใหญ่ไปร่วมอีกสี่คนอยู่ฝ่ายค้านเนี่ย อ่าคุณชวนอยู่ฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายร่วมรัฐบาลอย่างนั้นก็พรรคแตกเนี่ย นะอุดมการณ์ของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยไม่ว่าพรรคไหนแล้วผมไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันมันมีมากกว่าหนึ่งพรรคนะเขาก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบแล้วก็ทวงติงอันไหนเขาดูแล้วเฮ้ยแม่งไม่เข้าท่านะเฮ้ยคุณไม่น่าเป็นนายกเลยความรู้ความสามารถก็ไม่มี นะอาศัยบารมีพ่อล้วนๆคุณก็ต้องทำให้เขาเห็น อย่าไปบอกว่าเขาวิจารณ์แบบเนี้ยเพราะว่าเขาโกรธแค้นไม่ได้เป็นนายกไม่ใช่ครับ มันเลยเวลาพวกนั้นแล้วมันคนละบทบาทหน้าที่การที่เราไปแซะฝ่ายค้านก็ว่าเขาแค้นเราเนี่ยก็แสดงว่าเราจนมุมเราตอบคำถามไม่ได้ เขาบอกให้เราชี้แจงนอกสคริปต์ นะเราชี้แจงได้ไม่ได้เพราะเราอะไรไม่มีความรู้ความสามารถ ถ้าเรามีความรู้ความสามารถเนี่ย นะหัวหน้าเท้งเนี่ยหัวหน้าฝ่ายค้านเนี่ยเขาถามว่าอะไร คุณช่วยบอกที่คุณจะแก้รัฐธรรมนูญเมื่อไหร่และนโยนโยบายรัฐบาลมีไหมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแล้วคุณจะแก้ยังไงและตอนหาเสียงเนี่ย นะคุณต้องการได้คะแนนจากคนที่เขาชอบฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยคุณก็พูดว่าคุณจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ตอนนี้คุณแก้ไหม นะแล้วก็หนูอิง ได้ตอบไหมว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเมื่อไหร่เพราะรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญ คุณอย่าไปบิดเบือนอย่าไปอะไรต่างๆบอกรัฐธรรมนูญไม่สำคัญต้องช่วยน้ำท่วมก่อนปากท้องต้องมาก่อน นะคุณพูดอย่างนี้นะปากท้องต้องมาก่อนน้ำท่วมต้องมาก่อนแต่ปรากฏว่า คุณให้สัมภาษณ์นะหนูอิงนะ นะหนูลงไปดูนะที่หนูให้สัมภาษณ์นะมันมัดตัวเอง เพราะบอกว่ารอก่อนยังไม่มีอำนาจ รอก่อนอากาศไม่ดีเครื่องบินขึ้นไม่ได้รอก่อนน้ำเชี่ยว รอก่อนยังไม่แถลงนโยบาย นะครับ ดูนะครับว่าสิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันสอดคล้องไหม นะไปดูคอมเมนต์ต่างๆในโซเชียล คุณไปดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณพูดกับการทำเนี่ยสอดคล้องไหมดังนั้นฝ่ายค้านและพี่น้องประชาชนเนี่ย มีเสียงท้วงติง เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินของคุณคุณต้องฟัง ไม่ใช่ส่งไอ้พวกองครักษ์มา แต่งกร ด่าฝ่ายค้านแต่งกรด่าพรรคนั้นพรรคนี้ เลอะเทอะ และประชาชนจะมองว่าคุณเป็นนายกที่โคตรกระจอกเลย นะเชื่อเชื่อผมเนี่ย ผมอยู่กับสื่อผมรู้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยพวกพรรคเพื่อไทยสองสามคนมาหาผมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันผมบอกนะเฮ้ยคุณไปบอกหนูอิงนะหัวหน้าพรรคนะ นะคุณอย่ามัวแต่มาแซะฝ่ายค้านแล้วคุณต้องแบบ สั่งห้ามไอ้พวกลูกน้องทั้งหลายเนี่ย ไม่ต้องมาเป็นองครักษ์อะไรเช่นมามาเขียนกรเหน็บแนมเสียดสีฝ่ายค้านไม่ได้ประโยชน์หรอกครับคนเขายิ่งด่าหนัก ยิ่งด่าหนักหมายความว่าอะไร คุณไปเฉลี่ย หนูอิงโดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์เป็นคุณหนูนะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อทำให้ดูครับ ทำให้ดูไม่ต้องไปตอบโต้เพราะเราเป็นนายกของรัฐมนตรีเราต้องพร้อม ที่จะรับคำชม และคำด่า ดอกไม้ก็รับก้อนหินก็รับ อย่ากลัวอย่าตกใจง่ายครับ เราเป็นผู้นำประเทศนะ คุณไปดูอเมริกาที่เขาหาเสียงระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับกามาลาแฮร์ริสเขาด่ากันยับ เขาโต้กันไปโต้กันมาโกหกอีกคุณตอแหลโกหก นะเขาด่ากันยับ อย่ามีแต่อะไรคำพูดสวยๆ ต้องมีแผนด้วยบอกมาเลยอ่า do you have a plan มาคุณมีแผนไหมแผนยังไง จะทำให้อ่าอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรียังไงอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์พูดอยู่นั่นน่ะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเขาก็บอกว่าอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีตอแหลไปพร้อมๆกันค่ะเขาก็ล้อเลียนคุณ พอเขาล้อเลียนคุณก็มีพวกหน้าม้าคุณก็ออกมาคอยปกป้องคุณหนู ยิ่งปกป้องมากเท่าไหร่คนยิ่งด่าคุณหนูหนัก อันนี้ในฐานะที่คนอยู่กับโซเชียลมีเดียนะ คุณต้องบอกว่าไอ้พวกหน้าม้าว่าไม่ต้องมาปกป้องกูมึงยิ่งพูดกูยิ่งด่า ประชาชนยิ่งโกรธเอ้าก็มันไม่ได้อยู่อย่างมีเกียรติ นะมีกินมีใช้ นะอ่าอ่าเพราะคุณหาเสียงคุณบอกอะไรมีกินมีใช้อยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีทุกวันนี้มันไม่มีกิน แล้วก็ไม่มีจะใช้เงิน แล้วมันก็ไม่มีเกียรติโดนทวงหนี้บ้างโดนอะไรบ้างโดนยึดรถโดนจะมีเกิดอะไรตกงานไม่มีเกียรตินะศักดิ์ศรีไม่ไม่มี มันไม่มีศักดิ์ศรีไง นะต่างชาติต่างด้าวอะไรต่างเข้ามาทำธุรกิจแย่งอาชีพคนไทยหมด นะครับรัฐบาลก็แก้ไม่ได้เจ้าสัวแม่งรวยอยู่คนเดียว คนไทยทั้งประเทศเป็นหนี้เป็นสินแล้วจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไร เขาก็บอกว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ย นะไอ้คำพูดสวยหรูนโยบายของคุณเนี่ยมันทำไม่ได้ นะครับและผ่านมาเนี่ยปีนึงแล้วยังทำไม่ได้ เขาก็อยากจะบอกว่าเขาเนี่ยไปหลงเชื่อ นะหลงเชื่อเทคนิคการหาเสียงเนี่ยแล้วไปลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็มีหน้าที่ต้องทำให้เห็นว่ามีกินมีใช้ที่ไหนล่ะ เขาไม่มีกินไม่มีใช้ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่นะลำบาก ผมอยู่กับไฟแนนซ์อยู่กับแบงก์มาสามสิบเก้าปีนะตอนนี้นะครับผมคุยกับผู้บริหารแบงก์ไฟแนนซ์นะเขาบอกอะไรทวงหนี้ยาก เก็บเงินยาก หนี้เสียมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนี้เสียหนี้เสียมากขึ้นทุกวันทุกวัน จนตอนนี้เขาไม่ปล่อยสินเชื่อแล้ว นะครับ นะร้อยรายอ่ะอ่ะไม่แต่สิบรายเนี่ย นะได้ประมาณสองรายร้อยรายก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อยสินเชื่อ เขาปล่อยลูกค้าเก่าที่รู้จักกันดีรู้จักกันมานานแล้วมีประวัติที่ผ่านมากู้แล้วก็ผ่อนตรง ไอ้ลูกค้าใหม่ๆไม่รู้จักเขาไม่ปล่อยสินเชื่อเลย หนูอิงทราบหรือเปล่า คุณพ่อบอกหรือยัง นะลองถามคุณพ่อดูนะบอกหรือยังครับนะแล้วก็ เวลาจะทำอะไรต่างๆเนี่ย ประกาศเลยแก้ไขหนี้จะซื้อหนี้เอาเงินที่ไหนมาซื้อครับ หนี้สินที่แม่งเสียเนี่ย สี่แสนห้าแสนล้านนะครับเอาเงินที่ไหนครับ นะแค่แก้ไขน้ำท่วมนี่แม่งไม่รู้จะมีหรือเปล่างบกลางเหลืออยู่กี่หมื่นล้านครับ นะครับจะทำนู่นทำนี่จะทำแลนบิดจะทำอะไรเนี่ยจะจะยึดคืนรถไฟฟ้าเอาเงินที่ไหนครับ โครงการจะสร้างสนามบินจะเอาเงินที่ไหนครับ นะครับเราอย่าไปเพ้อฝัน นะผมฟังการการอภิปรายของฝ่ายค้านเนี่ย เขาถามเนี่ยจะไปเอาเงินที่ไหนมาจะไปสร้างสนามบินต้องไม่รู้กี่แห่งจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงมากี่แสนล้านนะครับ แลนบิด เท่าไหร่ครับ นะ จะยึดคืนรถไฟฟ้ามาเอาเงินที่ไหนไปซื้อครับเขาสอบถามว่าคุณจะคือเวลานโยบายเนี่ยอย่าให้มันเพ้อฝัน
เราอย่าไปเพ้อฝัน
นะครับ เราคิดที่เราพูดมาเนี่ย ตั้งแต่เทคนิคการหาเสียงมาเนี่ยแม่งยังทำหาอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือ เสียงจากประชาชนหนึ่งหมื่นเนี่ย ดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลวอลเล็ตแจกห้าแสนล้านเนี่ย ทำนโยบายแค่เทคนิคการหาเสียงให้คนเขาเลือกพอเขาเลือกมาเรียบร้อยแล้ว นะแจกทันทีแจกทันทีดิจิตอลวอลเล็ตพอเข้ามาปุ๊บไปไงแจกไม่ได้เพราะแม่งจะติดคุก อยู่ดีๆก็ไปสร้างเงินสกุลดิจิตอลขึ้นมา อ่ะไปดูรัฐธรรมนูญอีก ไปดูกฎหมายการเงินการคลังอีก อ้าวตายห่าเอาเงินไปใช้ผิดประเภทติดคุกอีก อ้าวประเทศชาติไม่วิกฤตอีกอ้าวก็ปล่อยแม่งจนวิกฤตเลยตอนนี้ชิบหายเลยแก้อะไรไม่ได้อ้าวจะแจกพอถึงจะแจกอ้าวจะไปกู้เงินธนาคารรัฐอ้าวไม่ได้ติดคุกอีก นะ จะแจกบางส่วนเอาไม่ได้เลือกปฏิบัติแจกทุกคนก็เงินก็ไม่มีเอาชิบหายทำไงอ่ะ อ่ะจะไปเอางบประมาณเอาเขาบอกว่านะพออนุมัติปุ๊บต้องใช้ให้หมด ภายในปีงบประมาณอะไรเดือนตุลาตุลา อ้าวตายแล้วครับแล้วงบประมาณอย่างอื่นฉุกเฉินก็ไม่มีครับงบรักษาพยาบาลสามสิบบาทรักษาทุกโรคเพื่อนผมเป็นหมอโทรมาพี่บอกพี่เดพูดเลยนะ โรงพยาบาลคลินิกเอกชนที่เขาไปร่วมด้วยเนี่ยเขาก็จะไม่ไหวแล้ว นะครับเขาจะไม่ไหวแล้วไม่เชื่อลองถามดูสิเขาบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเนี่ยมันได้ช้า แล้วตอนนี้เป็นไงคนเจ็บคนป่วยแม่ก็เยอะคนจะตายก็เยอะ ในเมื่อไม่มีงบประมาณยาแม่ก็ถูกถูกนะแดกไปแล้วก็ตาย แทนที่รักษากับตายครับ นะนะเดี๋ยวจะกลายเป็นนะจะกลายเป็นว่าเจ็บป่วยก็เอาพาราไป เอ่อใกล้ตายก็นอนอยู่บ้านเตียงเต็มเพราะอะไรงบประมาณไม่มี นะครับแล้วก็อะไรก็ต้องเอาไปแจกเพราะอะไร เพราะเราหาเสียงไว้แล้วถ้าเราทำไม่ได้ก็ชิบหาย พรรคก็ชิบหายเป็นนโยบายเรือธง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาเขาติตำหนิติติงมาถึงวันนี้ก็ยังแจกไม่ได้ นะยังแจกไม่ได้แต่ก็ยังยังหาเสียงไปว่าแจกแน่แจกแน่ ก็แจกก็แจกไป นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าสิ่งที่ผมพูดคือสิ่งที่เขาถามมาว่าเมื่อไหร่จะแจกแจกแบบไหนแจกยังไง เพราะเขาไปหลงเชื่อแล้ว นโยบายต่างๆเยอะแยะยี่สิบบาทตลอดสายขึ้นเงินเดือน ปริญญาตรีอะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะ มากมายนะครับนะที่เราหาเสียงไว้นะ นะราคาพลังงานจะลด ปรากฏวันก่อน นะดูข่าวฮะ ราคาพลังงานรัฐมนตรีอะไรก็ไม่รู้ คลังหรือไงผมพูดในสภา เขาบอกว่าอะไร ราคาราคาพลังงานลดไม่ได้หรอกครับ เพราะน้ำมันไฟฟ้าต่างๆเราต้องซื้อจากต่างประเทศครับ ร้อยละเก้าสิบแปดสิบอะไรเนี่ยเพราะนั้นลดไม่ได้อ้าวชิบหายแล้วเวลาหาเสียงอะ ทำไมบอกเดี๋ยวจะหาทางลดราคาพลังงานหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า คุณพูดในสภาเลยนะครับบอกว่าราคาพลังงานลดไม่ได้จะลดยังไงเพราะน้ำมันต้องซื้อจาก ซาอุอิรักอะไรต่ออะไรก็ว่าไป ก็ชิบหายนะครับดังนั้นเวลาหาเสียงบอกจะลดราคาพลังงานลดแก๊สลดไฟฟ้าเอ้ามันคือการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าประชาชนก็เลยถาม ไม่มีใครเนี่ยผมไม่อ่านคอมเมนต์มาเนี่ยผมก็รวบรวมมาแล้วก็มาพูดแทนประชาชนพี่น้องประชาชนว่าพี่เดก็ทำหน้าที่ เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชน นะจริงหรือเปล่าครับเพราะคุณพูดเลยในในสภาเนี่ยตอนแถลงบอกว่าอะไร ราคาพลังงานลดไม่ได้ครับน้ำมันก็ซื้อจากต่างประเทศไฟฟ้าก็ต่างประเทศ นะเพราะฉะนั้นลดไม่ได้ ลดไม่ได้แล้ว คุณหาเสียงทำไม นะคุณหาเสียงทำไมหรือเป็นการหาเสียง นะครับเพื่อให้คนเชื่ออย่างเดียวหรือเปล่าหรืออะไร นะครับนะแล้วหลังจากนั้นทำไม่ได้พอทำไม่ได้เขาก็ต้องวิจารณ์ วิจารณ์เสร็จอย่าไปว่าเขาครับ เพราะเราไปโม้แบบนั้นนะครับเราก็ต้องทำให้ได้จริงไหมครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝาก พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับได้ทราบกันนะครับ จุกรูนะนี่ก็บอกอะไรมีแต่ขึ้นราคาทุกอย่างไหนบอกจะจัดการเจ้าสัว นะไหนบอกจะจัดการเจ้าสัวราคาของขึ้นทุกวันครับ นะเจ้าสัวก็รวยขึ้นทุกวันครับ ราคาสินค้าก็ขึ้น นะแล้วก็เจ้าสัวก็รวยขึ้นทุกวัน และยิ่งมีคลิปอ่าเสียงคล้ายลุงป้อมเฮ้ยเงินเงินอยู่ไหน มึงรับมาจากใคร แล้วมึงรับมาทำไมไม่แบ่งมึงอมหรือเปล่าอ้าวยิ่งสงสัยใหญ่เลยว่าเฮ้ยเจ้าสัวเหล่านี้สนับสนุน พรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลหรือเปล่า นะเมื่อเจ้าสัวจ่ายตังค์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวพลังงานเจ้าสัวสะดวกซื้อเจ้าสัวอสังหาริมทรัพย์เจ้าสัว ธุรกิจเหล้าเบียร์ซึ่งกำไรเยอะๆถ้าเจ้าสัวเหล่านี้บริจาคเงินให้กับรัฐบาล นั่งคู่ติดกับคุณทักษิณ ตีกอล์ฟด้วยกัน จะเป็นไปได้ไหมที่ว่าราคาพลังงานจะลดในเมื่อถ้าเป็นพวกเดียวกันหมด มันก็ต้องดูแลกัน เจ้าสัวดูแลรัฐบาลรัฐบาลดูแลเจ้าสัวอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้พี่น้องประชาชนแค่สงสัยนะกูแค่สงสัยนะไม่ได้ยืนยันอะไรก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พี่เดก็อยากจะฝากไปยังรัฐบาลว่า เฮ้ย ก็พวกคุณไปนั่งคู่กับเจ้าสัวเบียร์เจ้าเจ้าสัวเจ้าสัวเบียร์ไม่เห็นไหมเจ้าสัวอะไรวะ เจ้าสัวร้านสะดวกซื้อ นะเจ้าสัวโทรนาคมเจ้าสัวพลังงานเจ้าสัวอสังหาริมทรัพย์ไปนั่งรวมกันหมดแล้วเนี่ย นะคนเหล่านั้นคือผู้สนับสนุนหลักของรัฐบาลหรือเปล่าด้านการเงินการทอง ในการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องเอื้อประโยชน์เรื่องนโยบาย นะครับต่างๆที่จะทำให้เจ้าสัวรวยขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่ามิฉะนั้น เขาจะไปสนับสนุนรัฐบาลทำไมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรก็ในในเมื่อ นะพวกคุณเป็นพวกเดียวกันหมดแล้วแล้วคุณจะไปทำให้เขาได้กำไรน้อยลงไหมล่ะ เขาก็รวยขึ้นรวยขึ้นพี่น้องประชาชนก็ไปจนลง เวลาคิดโครงการอะไรต่างๆเนี่ยอย่างคุณทักษิณไปพูด มันมีแต่โครงการแบบระดับอภิมหาโปรเจกต์ คนมหาเศรษฐีต้องมีเงินเป็นแสนล้านนี่ทำได้เช่นทำคาสิโนคือเปิดบ่อนเสรีแต่เรียกว่า นะศูนย์รวมความบันเทิง Entertainment Complex คือเปิดบ่อน นะครับ นโยบายเปิดบ่อนเนี่ยลงทุนเป็นแสนแสนล้านเนี่ยประชาชนก็มีเงินลงไหมไม่มี มันก็เป็นนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้กับ เศรษฐีทั้งนั้นใช่หรือเปล่า เพราะมันต้องลงทุนเป็นแสนล้านหมื่นล้านพอเปิดขึ้นมาแม่ก็รวยเงินเข้าประเทศจริงครับ เงินเข้าบ่อนเงินเข้าบ่อน แล้วเงินเข้าใครครับเข้าเจ้าของบ่อน รัฐบาลได้ภาษีไปไงเศษเศษเงิน ค่าตงเล็กๆน้อยๆเพราะว่าดูแนวโน้มเนี่ยผมติดตามข่าวมานะ อ่าผมติดตามข่าวนะฮะ นะครับ ติดตามข่าวคืออะไรเงินเข้าประเทศ นะเงินเข้าเจ้าของบ่อน พอมีบ่อนมีบ่อนเสรีปุ๊บนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันนี่ผมได้คุยกับนักการเมืองมานะ ไปนั่งกินไวน์เขาบอกเขาก็จะเอาเงินทุจริตก็มาฟอกในบ่อนสบายเลย สมัยก่อนเวลาจะฟอกต้องส่งไปไหนอะ ไปต่างประเทศไม่อยากบอกประเทศแล้วกัน เดี๋ยวเวลาไปเดินทางไปเที่ยวเดี๋ยวแม่งจะบล็อกกูเข้าประเทศไม่ได้กูไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศไหนเพราะผมเป็นคนชอบเที่ยวต่างประเทศ ผมนั่งคุยกับนักการเมืองเขาเล่าให้ฟังเขาบอกพี่เด พอมีบ่อนเสรีปุ๊บมีคาสิโนมีอะไรต่างเนี่ยสมมุติว่าเราโกงชาติบ้านเมืองมาสักหมื่นล้านเราก็เอาหมื่นล้านแม่งไปฟอกในบ่อนเสรี พอถึงเวลานั้นแม่งก็มีใบเสร็จใบเสียภาษีเรียบร้อยหมื่นล้านเนี่ยกูได้มาจากการเล่นการพนัน นะครับ มันก็เป็นการเงินจากเงินสกปรกกลายเป็นเงินสะอาดแม่งไม่ต้องไปฟอกที่ไหนก็ฟอกกันในประเทศไทยก็รวยตายห่าแล้วเพราะฉะนั้นใครที่แม่งเป็นเจ้าของบ่อนเนี่ย นอกจากจะมีรายได้จากการพนันแล้ว มันจะมีรายมันจะมีช่องทางในการฟอกเงินรวยกันตายเลย